ร้าน runalarm นะครับ อันนี้เป็น Honda รุ่นใหม่กำลังท็อปฮิตเลย MSX ตัว 125 cc นะครับ นี่เป็นรถของพี่วุฒินะครับพี่วุฒิมาติดตั้งสัญญาณการขโมยเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า รถมัน นะด้วยรูปโฉมและสีสันมันโดนตาโดนใจนะอาจจะโดนขโมยได้ง่ายนะครับ มาติดตั้งสัญญาณขโมยเรียบร้อยนะ ปั๊บนี่ล็อกแบบมีเสียงนะครับมันสามารถปิดเสียงได้เปิดเสียงได้นะครับ เห็นไหมครับเราสังเกตให้ดีนะครับ เวลามันร้องเนี่ยมันร้องเตือนเฉยๆ5 วิมันหยุดแล้วนะครับ นี่คือกรณีว่าคนอื่นเดินชนไม่ได้ตั้งใจนะครับก็เตือนว่าฉันมีการขโมยนะอย่ามายุ่งกับฉันนะครับ แต่ถ้าเขายุ่งต่อเนื่อง สังเกตนะครับ เสียงมันจะมีเกิดเสียงหวอเสียงไซเรนเกิดขึ้น แล้วมันจะยาวอย่างเงี้ยนะครับก็จะดังขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ถึงประมาณ 20 วินาทีนะครับก็ถึงจะหยุดลงเหตุนี้เพราะว่า มีคนมายุ่งต่อเนื่องก็แสดงว่าเจตนาเขาคงคิดไม่ค่อยซื่อกับเราแล้วนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้รบกวนคนอื่นนะครับ เราสามารถกดปิดเสียงได้เลยนะครับปิดเสียงปุ๊บเวลาคนมายุ่งเนี่ย เข้าโหมดปิดเสียงนะครับรถจะมีแต่ไฟขึ้นนะครับ เสียงไม่มีนะครับ มีแต่เสียง ไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ เงียบกริบเลยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ คนถามหลายคนว่าถ้าปิดเสียงแล้วโดนขโมยจะทำไงนะครับ ถ้าเขาแทงรูกุญแจเราโดยทั่วไปขโมยเดี๋ยวนี้เขาจะแทงรูกุญแจนะครับ โป๊ะเข้าไปนะครับ เปิดสวิตช์ on มันจะดีดเป็นระบบมีเสียงเองเลยนะครับ อัตโนมัตินี่นะครับ นี่ยังปิดเสียงอยู่นะโอเคเดี๋ยวจะดู ปึ๊บ กดสตาร์ทปั๊บ เห็นไหมสตาร์ทไม่ติดนะครับแล้วเดี๋ยวเขาจะดีดเป็นระบบมีเสียงอัตโนมัติสักครู่นะครับ เมื่อกี้เราสั่งปิดเสียงอยู่นะครับ แต่ถ้าเราโดนแทงกุญแจเมื่อไหร่นะครับ แล้วเขาเปิดสวิตช์ on ไฟวิ่งเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย มันก็จะดีดเป็นระบบมีเสียง แล้วก็เขาไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะ โอเค แล้วเรารุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติมคือสามารถสตาร์ทที่รีโมทได้เลยนะครับ โดยที่ ไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ เอากุญแจออก กุญแจออก โอเค นะครับ ปกติเลยนะครับหยุดไปได้เลย ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ สั่งหยุดดับที่รีโมทเลย นี่เห็นไหมฮะ เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่าง ก็เดี๋ยวถามพี่วุฒินิดนึงเป็นไงครับ เกี่ยวกับการติดตั้งแล้วก็สินค้าที่ติดตั้งเข้าไปเป็นไง รู้สึกเป็นไงบ้าง
ครับก็รู้สึกปลอดภัยดีครับ ก็ยังดีกว่าที่เราไปซื้อมาติดเองนะครับว่าถ้ามาที่ร้านน่าจะดีกว่าว่าถ้าติดเองบางที ถ้าคนจะมาเอาก็อาจจะถอดออกไปได้ครับแต่ถ้าติดเองในช่างก็จะ พยายามทำสายให้มันปลอดภัยมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ทำให้รถเรามั่นใจมากขึ้นนะครับ
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งนะครับของพี่วุฒิเขานะครับมาพอเห็นการติดตั้งแล้วรู้สึกว่าปลอดภัยมั่นใจ
ครับผม
นะครับไม่ต้องกลัวว่าใครจะมายุ่งกับสายเราตรงนู้นตรงนี้มาถอดนู่นถอดนี่เรานะครับเพราะว่ารุ่นพวกนี้ เป็นรุ่นค่อนข้างเปลือยนะหาที่ซ่อนค่อนข้างยากนิดนึงนะครับก็อาจจะโดนแบบว่าเขาล้วงอะไรได้อะไรเงี้ยแต่ถ้ามาติดตั้งกับผมรับรองว่า
ใช่
ลำบาก นะฮะนะพี่วุฒิการันตีให้เพราะพี่เขานั่งดู ทุกขั้นตอนในการติดตั้ง
ครับ
นะครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับเจอกันทริปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ